ผักแพรวในบ้านก็งามพี่น้องจ๋า บ่ทันได้ตายค่ะ ผักแป้นยายลินกำลังโป่งพี่น้องจ๋า หนาวนางก็บ่ตายเด้นี่ จะได้ลกหญ้าให้ หนาวจนพี่น้องเอ้ย สภาพสวนยายลินพี่น้อง อืม ลิโตนสาดเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน ค่ะมื้อนี้ก็มา เลิกงานแล้วก็มาเสียงแจ้วๆอยู่ในสวนพี่น้องเขามาสำรวจสวน หลังจากอากาศหนาวเหน็บหลายเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีแสงแดดเด้พี่น้อง มีแสงแดดแต่ว่าหนาวหนาว ค่ะ มื้อนี้ <laughs> อัน หัวตะได้พ้อกับอ่าเพื่อนบ้านจอนนี่พี่น้องจ๋า เมียฝรั่งน้ำตาแตก กับอ่าเพื่อนบ้านพี่น้องบ่เคยเห็นน้ำตาลูกผู้ชาย ค่ะ อ่าตั้งแต่ยายลินอ่ารับ ข่าวสารจากเจ้าของบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องหาที่อยู่อาศัยใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินบ่ทันได้เว้าให้สองผัวเมียนี่ฟังเด้ว่ายายลินสิอยู่นี่ได้บ่โดน มื้อนี้เปิดประตูบ้านพ้อกันพอดีเลาก็หัวแต่เลิกงานยายลินก็เข้าบ้านพอดีก็เลยยืนทักทายกันอยู่หน้าบ้าน เออก็เลยได้เว้าโซเลถามสารทุกข์สุขดิบกันพี่น้องจ๋า ยายลินก็ดีใจดีใจนะคะบ่ว่าสิไปอยู่หม้องใด อยู่บ้านหลังเก่าก่อนสิย้ายมาอยู่หลังนี้เพื่อนบ้านก็จนน้ำตาไหลนำ ค่ะมาอยู่บ้านหลังนี้มาเช่าบ้านอยู่หลังนี้เพื่อนบ้าน ก็สิไห้นำยายลินก็น้ำตาไหล เออ ก็เว้าให้เลาฟังว่าฉันสิอยู่บ้านหลังนี้ได้บ่โดนเด้อเลาละช็อกเลาว่าเธอสิไปไสว่าซั่นว่า ผู้ใดสิมาเว้าจ่อยๆอยู่ในสวนให้ฉันฟังล่ะบัดทีนี้ว่าซั่น เออยายลินก็ว่าฉันอยู่บ่ได้ดอกเด้อเออก็ต้องไปบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งในภายในปีนี้ล่ะ ฉันก็สิมีโอกาสได้ อ่าเว้านัวหัวม่วนกับเจ้ากับครอบครัวเจ้าแค่ปีนี้เท่านั้นแล้วเธอสิไปอยู่ไสว่าซั่นว่า เออยายลินก็เลยเว้าเรื่องราวให้ฟัง เลาไห้แหมพี่น้องบ่เคยเห็นน้ำตาเลาจักเที่ยไห้ไห้ใส่กันฮ้วยๆๆๆอย่าย้ายหนีไปไสเด้อค่าเช่าหลายปานใดเขาขึ้นฉันสิช่วยเธอว่าซั่นว่าเบิ่งดูพี่น้องจ๋าน้ำใจของฝรั่ง ขนาดเลามีครอบครัวค่ะ อันเลาสิเว้าจริงหรือเว้าเล่นยายลินก็บ่รู้ดอกแต่ด้วยความที่เราอยู่มานี่หกเจ็ดปีความผูกพันมีเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลยขอบบุญคุณเลาเอ่อก็เลยหัวเธอช่วยฉันบ่ได้ดอกเออ อันครอบครัวเธอก็ต้องจ่ายคือกันเลาบอกว่าบ้านฉันน่ะบ่ได้เช่าเออ แต่ว่าเลาว่าเธอสิไปจั่งใดมาจั่งใดเธอคือเว้าจั่งซั้นแล้วเธอสิไปอยู่ไสเฮ็ดจั่งใดพวกฉันสิได้พ้อเธออีกเฮ็ดจั่งใดไผสิมาร้องเพลงไผสิมาเล่นตีลังกาอยู่ในสวนให้พวกฉันเบิ่งให้พวกฉันได้หัวเราะ เธอกับลูกเป็นคนดีหลายหลายอลินเธอสิไปไสฉันบ่ให้เธอย้ายฉันบ่ให้เธอไปไสว่าซั้นเลาว่า จอนนี่เอ้ย ฉันต้องไปบ่เมื่อใดก็เมื่อหนึ่งฉันอยู่นี่บ่ได้ดอกถ้าบ่มีเงินจ่ายเขา ฉันก็สิไปหาอยู่หม้องใดที่ อ่าฉันพอมีจ่ายที่ซุกหัวนอนแค่มีหม้องไว้จักรยานมีหม้องหุงข้าวกินมีที่นอนหลบฟ้าหลบฝนฉันอยู่ได้บ่ต้องห่วงฉันฮ้วย ฉันบ่อยากให้เธอไปฉันบ่อยากให้เธอไปไสทั้งสิ้นว่าซั่นว่าน้ำตาไหลนำนำยายลินแหมพี่น้องยายลินก็อดไห้บ่ได้เดะบ่เคยเห็นฝรั่งผู้ชายไห้นำ <laughs> หมู่พี่น้องหมู่เพื่อนบ้านนะคะเลาว่าเดี๋ยวอันให้ เมียฉันเลิกงานแล้วเธอว่างเธอเข้ามานั่งกินกาแฟนำฉันกับเมียเด้อมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจแนวใดก็มาเว้าสู่กันฟังเทื่อว่าฉันกับเมียฉันสิมีหนทางแก้ไขปัญหาให้ปัญหาช่วย เบิ่งดูพี่น้องจ๋า บ่ให้ยายลินฮักได้จั่งใดตั้งแต่มื้อก้าวเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้สองผัวเมียนี้รวมถึงครอบครัวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นนะคะเมตตา ยายลินช่วยเหลือยายลินทั้ง ทั้งด้านหลายๆด้านเลยล่ะพี่นางเอ่อพี่น้องหลายด้านมากๆนะคะถ้าคิดเป็นเงินเป็นทองที่ไปจ้างเขามาขนมาย้ายมาถักมาถางไปทิ้งยายลินหมดบ่แม่นเงินน้อยหมื่นนะคะซึ่งก็ เอ่อ ได้จอนนี่กับเอ่อ ครอบครัวของเมียเลานี่ล่ะพี่น้องให้ความช่วยเหลือเมตตายายลินนะคะค่ะยายลินก็เลยเว้าสู่เลาฟังว่า อ่าฉันนั่นไป Citizen Advice มาเขาแนะนำฉันแบบนี้ เออจอนนี่เอ้ยฉันบ่กล้าปล่อยให้เจ้าของอยู่ในสถานะนั้นหรอกเออเลาเลยว่าอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเป็นเด็ดขาดลางเทื่อ Citizen Advice เขาก็ดีในหลายๆมุมแต่ว่ามุมที่เขาแนะนำให้เธอต้องอยู่แบบนี้นี่เธอสิเป็นหนี้เป็นสินเธอสิอยู่ในเครือข่ายที่แบดมากๆเลยนะกว่าเขาสิช่วยเหลือเธอได้รอจนขี้คร้านรอพู้นเดะลินมันบ่แม่นเดะนี่มันบ่แม่นว่าซั้นเลาว่ายายลินก็รู้อยู่ดอกว่าสิ่งที่ทางออฟฟิศเพิ่นแนะนำมามันก็เป็นการ ดีในมุมของการ ให้ความช่วยเหลือจากรัฐนะคะ ทุกคนจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่สถานะคล้ายๆกันถึงจะได้รับความช่วยเหลือได้แฟตได้โน่นได้นี่ได้นั่นแต่สำหรับยายลินนี่เป็นไปได้ยากซึ่งยายลินก็สิบ่ได้ปล่อย ขออภัยค่ะยายลินก็สิบ่ปล่อยให้ยายลิน อ่าอยู่ในสถานะนั้นเพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตที่ยายลิน จากแผ่นดินเกิดบ้านเกิดเมืองนอน เออ มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ ยายลินบ่เป็นหนี้ผู้ใดดังนั้นแล้ว สิมา อับจนหนทางถึงขั้นเป็นหนี้เจ้าของบ้านให้เขาเอาไปขึ้นโรงขึ้นศาล ยายลินเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง ยายลินสิบ่ยอมให้เจ้าของอยู่ในสถานะนั้นเป็นเด็ดขาด ชีวิตทั้งชีวิตยายลินบ่เคยยืมผู้ใดกินผู้ใดใช้ค่ะ พี่น้องเว้าซะหม่องแม่นนะคะค่ะดูแลเจ้าของได้มาตลอด แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งเติบอยู่ค่ะ หลังจากที่เว้าให้เพื่อนบ้านฟังแล้วว่า อย่าปล่อยให้เจ้าของอยู่ในสถานะนั้นเป็นเด็ดขาดเด้อลินเด้อขาดเหลือแนวใดบอก บอกผมกับเมียผม ผมสิซอยเท่าที่ผมซอยได้ พี่น้องจ๋าเว้าแล้วแล้วฝรั่งนี่การกอดให้กำลังใจกันนี่เป็นเรื่องธรรมดานะคะเป็นเรื่องธรรมดา คนในยุโรปนี่กอดให้กำลังใจกันตบไหล่ให้กำลังใจกันนี่เป็นเรื่องธรรมดา อืมแล้วว่า ขอกอดให้กำลังใจ กว่าสิฮอดมื้อนั้นมันสิมีทางออกที่ดี ฉันกับเมียฉันก็สิเบิ่งอ่าหม้องอยู่หม้องเซาหม้องใหม่ใหม่ให้เทื่อว่าฉันมีหมู่มีพวกหลายเทื่อว่าหม้องใดหม้องหนึ่งเขามีซอยกันเบิ่งซอยกันแยง ฉันสิบ่ให้เธอย้ายหนีออกไปปัดติโธเธอสิมาหลอยหนีจากฉันกับเมียฉันบ่ได้ว่าซั่นเลาว่าพี่น้องค่ะ นี่คือน้ำอกน้ำใจของเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่กินสุกกินดิบนำกันกับยายลินมานะคะบ่ว่าสิเป็นแนวใดเพิ่นก็ให้คำปรึกษาให้คำช่วยเหลืออันใดดีๆเพิ่นก็แนะนำยายลินยอมรับว่า ถึงแม้ว่าในโชคชะตาของยายลินนี่สิพลิกผัน หันเหบ่ว่าสิไปในทิศทางใดก็แล้วแต่ยายลินยังมีความโชคดี ยังมีเพื่อนบ้านที่ดี เพื่อนเพื่อนที่ดีนะคะยายลินมีเพื่อนที่ดีรายรอบกาย มีกัลยาณมิตรที่ดีรายรอบกายบ่ว่าสิอยู่ในประเทศอังกฤษเองก็ดี ในต่างประเทศทั้งสวิตเซอร์แลนด์ทั้งเยอรมันทั้งโซนนอร์เวย์เดนมาร์กสวีเดน ทุกๆหม่องทุกแจรวมถึงพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยที่ให้กำลังใจยายลินมายายลินถือว่าทุกๆท่านที่ให้กำลังใจผ่านคอมเมนต์ผ่านช่อง YouTube เอ่อผ่านช่อง YouTube ยายลินมานี่ คือกัลยาณมิตรที่ดีกำไรชีวิตที่ดีกำลังใจที่ดีที่สุดให้ยายลินมากที่สุดนะคะ ที่นอกเหนือจากญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องก็บ่รู้ดอกค่ะ รู้แต่น้องชายน้องชายยายลินน่ะรู้ในสถานะที่ยายลินเป็นอยู่ณตอนนี้ แต่ว่าญาติพี่น้องผู้อื่นๆบ่มีผู้ใดรู้พี่น้องจ๋าแต่ว่าแม่ป้าแม่ป้าอยู่อุดรรู้อยู่ค่ะยายลินเว้าให้เราฟังค่ะพี่น้องคะนี่คือจุดหนึ่งของเมียฝรั่งในต่างแดน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดแค่ไหนกำลังใจคือสิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่เราจะต้องมีให้ตัวเองอยู่เสมอๆก็คือให้กำลังใจเจ้าของเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเจอเรื่องอีหยังบ่ว่าสิฐานะสถานการณ์ใดเป็นแบบใด เฮาก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง ได้กำไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือเพื่อนๆ ที่รับชมอยู่ในช่อง YouTube แล้วก็เพื่อนบ้านที่น่ารักบ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะสองฝั่งนี้ยินดีที่สิยื่นมือเข้ามาซอยเหลือยายรินบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งถึงแม้นว่าบ่แม่นเรื่องการเงินการทอง แต่การขนย้ายถ่ายเทต่างๆ บุคคลเหล่านี้ยื่นเสนอให้ยายรินเสมอมานะคะ โดยที่ยายรินบ่ต้องอ่าจ้างผู้อื่นมาขนมาย้ายมาโน่นมานี่มานั่นนะคะ นี่คือกำไรชีวิตอีกด้านหนึ่งของเมียฝรั่งต่างแดน อย่างยายรินนี่ ซึ่ง ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ในความชีวิตที่กำลังจมดิ่งก็ยังมีสิ่งดีๆ ให้เฮาได้ชื่นชมยินดีนะคะบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นอ่าดีหรือร้ายยายรินหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆซุผู้ซุคนก็ต้องผ่านพ้นจุดนั้นไปให้ได้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยังมีแสงสว่างเหมือนแสงแดดในมื้อนี้ตะเว็นก็ยังมีมื้อขึ้นเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วชีวิตเฮาก็มีขึ้นมีลง แต่ยามช่วงที่มันลงเฮาก็ต้องทำใจเตรียมใจที่สิยอมรับอ่า ชีวิตนั้นๆ แล้วก็ก้าวขาไปอย่างมั่นคง พกความมั่นใจไปเฮามาไกลขนาดนี้แล้วมันบ่รอดก็ให้มันรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้เอามาเว้าจ๋าสู่ฟังหลายเติบพี่น้องจ๋าถึงชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดน สู่ยิบตาเนาะค่ะเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทุกกดไลค์อ่าทุกคอมเมนต์กดแชร์ทุกๆติดตามเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ